ค่ายยักษ์เขียว ยกขบวนบิ๊กไบค์ใหม่ล่าสุดทุกรุ่น พร้อมโปรแรง บุกงาน บี เอ็ม เอฟ สองพันสิบเจ็ด Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทย นำบิ๊กไบค์ใหม่ล่าสุดทุกรุ่น พร้อมด้วยโปรโมชั่นและเงื่อนไขสุดร้อนแรง หวังเอาใจสาวกในงาน Bangkok Motorbike Festival สองพันสิบเจ็ด และเปิดโอกาสให้ biker ชาวไทย ได้สัมผัสสมรรถนะ และยลโฉมบิ๊กไบค์ของค่ายทุก segment ทุกโมเดลอย่างใกล้ชิด
งาน บี เอ็ม เอฟ ในครั้งนี้นะครับทางคาวาซากิเนี่ยเตรียมรถมาทั้งหมด สิบหก คันนะครับก็ได้แก่รถในตระกูล Ninja นะครับในตระกูล Z แล้วก็ Retro ก็คือ ดับเบิลยู แปด ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับรวมถึง ตัว custom ของเรา ก็คือ Wankan หกห้าศูนย์ ที่มีการตกแต่งอย่างพิเศษ ก็ผมเชื่อว่านะครับถ้าเผื่อว่าใครได้เห็นเนี่ยก็จะมีความรู้สึกประหลาดใจว่ามันสามารถทำได้ในแบบนี้เลยเชียวเหรอ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นในครั้งนี้เนี่ยแรงกับ Motor Expo ที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำหลายรุ่นนะครับที่คราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้แถมประกันชั้นหนึ่งยกอย่างเช่น รถรุ่น แซด เก้าร้อย นะครับการที่การเปิดตัวในครั้งนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีโปรโมชั่นแต่ว่าต้องบอกครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยมีการเรียกร้อง แล้วเราก็แคร์ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเวลาเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ทางคาวาเนี่ยก็ต้องการที่จะ support ในบางอย่างเราเองเราก็เลย มีการตัดสินใจในเรื่องของการแถมโปรโมชั่นในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของอุปกรณ์ safety ต่างๆเนี่ยเราก็เอามาจัด ให้มาเป็นแพ็กเกจ หรือเป็นเขาเรียกว่ามีการมีการเลือกเป็นแบบว่า A หรือ B ในสำหรับแพ็กเกจนั้นยกอย่างเช่นถ้า A เนี่ยก็จะเป็น gift voucher นะครับแต่ว่า B เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเสื้อการ์ดถุงมือเราก็พยายามที่จะให้ลูกค้าต้องบอกว่าการขับขี่รถเนี่ยรถที่มีความเร็วอย่างเดียวไม่พอมีพละกำลังเดียวไม่พอเราจะต้องมองในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็แคร์ให้กับการผู้ขับขี่ซะด้วยซ้ำเราเองไม่ได้ดีแค่เฉพาะงานนี้นะครับเราเองเนี่ยเราขยายโปรโมชั่นเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเลยนะครับดังนั้นเองเนี่ยก็ถ้าเผื่อว่าท่านใดพลาดโอกาส หนึ่งถึงห้า วันนี้ก็ยังมีโอกาสเหลือที่ท่านสามารถ รับโปรโมชั่นได้เหมือนกับในงานซึ่งแค่ท่านเองไปที่โชว์รูมของเราทั่วประเทศไทยท่านก็ได้รับโปรโมชั่นดีๆ เหมือนกันทั่วประเทศเลยครับสำหรับปีนี้นะครับเราตั้งเป้าไว้สองร้อยคันซึ่งเราก็ยอมรับเราเราเรามีความมั่นใจครับว่าเราสามารถ ได้เป้าที่เราได้มีการตั้งไว้ทางคาวาซากิของเราเนี่ยเราได้มีรถรุ่นใหม่เนี่ยหลายๆรุ่นแล้วก็หลายๆ segment เราพยายามที่จะมอบประสบการณ์นะครับในการขับขี่แล้วก็ อยากจะให้ทางลูกค้าของเราเนี่ยได้เรียนรู้ถึงเรื่อง ประสบการณ์แล้วก็ performance ของรถดังนั้นเองเนี่ยเราก็เลยมีการจัดกิจกรรมรถโชว์เกิดขึ้นนะครับกิจกรรมรถโชว์ของเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาจบในเดือนมิถุนา ก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิบสามจังหวัด สิบสาม จังหวัดแล้วก็ห้าภาคโดยการเริ่มครั้งแรกที่จังหวัดลำปาง สิบเอ็ด สิบสอง นี้แล้วก็ไปจบที่ภาคใต้ของเราสุราษฎร์ธานีเป็นที่สุดท้ายครับผม จากที่เราได้มีการคุยพูดคุยกับทางตัวแทนจำหน่ายของเราตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยมีความภูมิใจมากแล้วก็การันตีว่าลูกค้าเนี่ยจะเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาทดสอบรถของเราแล้วก็มาร่วมงานเราเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับสาวกของค่ายยักษ์เขียว และคุณผู้ชมที่สนใจบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทุกโมเดล พร้อมเงื่อนไขดีๆ อย่าลืมแวะเวียนไปกันที่บูธของคาวาซากิในงาน บี เอ็ม เอฟ สองพันสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ ซึ่งงานจะมีไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น แฟนสองล้อพลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าพลาดก็ต้องรอปีหน้าเลยแหละครับ